หมดแรงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ครับเรามาชมเกมตัดสินกันนะครับ เกม1เสกสรรชนะเกม2พม่าชนะเกม3เกมตัดสินครับ เอาจริงครับดูครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้5-0ครับ
5-0ไปแล้วครับโอ้โหครับ
ไม่รู้ดึงจริงหรือหลุดนะครับ5-0ครับพม่าขึ้นนำ
ดูครับ
แข่งมาครับเสกสรรยอด
ลงไหนครับเสกสรรครับโอ้ยไม่มีแตกเลยครับคราวนี้ครับ โอ้โหพม่าครับ
ครับลูกนี้
เกมแรกนี่แตกหน้าแตกหลังครับโอ้ย6-0แล้วครับ
6-0
นี่เกมที่3นะครับเกมตัดสินนะครับ
น่าจะหลุดนะครับแล้วก็หมดแรงหรือเปล่าครับ มาแข่งมาครับเสกสรรแทง
โอ้ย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 
หาที่ลงยากนะครับ
เสกลำบากเลยครับ
5 คน
โอ้ย
เดียวเดียวนะครับ
เอา ทำเสียเองครับเมียนมาครับ
ยังมีที่ลงนะครับแต่นี่5 คนนะครับ5 คนย้ำ
ดูครับ เสกสรร
แก
ต่อให้5คนเลยครับเมียนมาฝั่งโน้นครับ ไม่ได้ครับมาแล้ว1แต้มครับ กรรมการเป็นพม่าขยีครับ1-6ครับ 1-6 เสกสรรเสิร์ฟครับ ทีเดียวข้ามนะครับตะกร้อครับขอแจ้งเหลี่ยมนะครับไม่ใช่ข้ามฟรีครับ
แปรไปครับพม่า
ถ้าข้ามฟรีสู้เขาไม่ได้นะครับนี่เหลี่ยมป้องเดียวมันสู้กันได้โอ้ยเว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 ้ยมาแล้ว มาแล้วอีกแก้มหนึ่งครับเป็น2-6ครับ
ไม่รู้จริง
สกอร์ครับ2-6 เท่
ได้ไม่ได้ครับ
เอาครับไกลๆไว้ก่อนไกลๆไว้ก่อนเว้ยอีกแล้วครับเอาแล้วครับ3-6ครับ ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ครับ เป็น3-6แล้วครับ
อ๋อ 3-6ไม่ได้ดึงแล้วครับเสกบอก
ที่
สวนไปครับตรงนี้
6
เก็ตหน้ากล้องเลย ข้างหน้า
ไปใส่ ทันเอา
มา
ให้หลัง
ครับ
โอ้เสื้อแดงนี่ เป็นตะกร้อนะครับไม่โอ้ยหยอดพอดีเลยพอดีเลยครับ4-6ครับมาแล้วครับเสกสรรครับ มันก็ไม่แน่นะครับ FC ครับ
โอ้มี ครับรับให้ครับรับเยอะเลย เสกมาทุกวันเนาะ
4-6ครับ ลงหลังไปก่อน ได้ไปหลังอีกทีหนึ่ง ยังทันครับเสกแปรออกครับ
นี้เข้าสาทรทุกวันเลยนะครับ
เอาละครับ6-4ครับไล่มา4แต้มครับไม้นี้ครับ
บล็อกเดียว
ดูครับพม่าครับขึ้นนำ6-0ครับ
6-4ครับ
มาขวา
โอ้สวนมาครับ
โดนหัวแล้วลูกนี้ครับเอาหัวอีกครั้งหนึ่ง
เอายอด
หัวอีกทีหนึ่ง ยังได้ครับไม่ออกนะไม่ออกนะ
เว้ยเว้ยเว้ยพม่าบอกเว้ย เอาสวนเอา
ดี
เสกสรร
หยอด
เอาโมแปร
หยอด
ไอ้ว่าไงพม่าไอ้
หลัง
โอ้พม่าแทง
ทันไหมเสกทันไหมโอ้เหวยแล้วครับลูกนี้ครับ
เหนื่อยครับ เสกสรร
โอ้ยหมดแล้วครับเสกครับ
แอดมินครับแพ้ไหนบ้างโอ้
โอ้โห
รอเบรกครับต้องวันก็แตก ต้องบอกปีศาจก็รับให้นะครับ ครับนั่งเล่นไพ่อยู่ครับปีศาจก็ของเรา ช่วงนี้
นั่งสั้นก็ยังเบาอยู่
เลิกเตะก็ครับปีศาจ แทงไปครับ เจ้าไอ้มงมา โมแทง เสกสรรยอด แทง
เฮ้ยทันไหมไม่ทันแล้วครับลูกนี้ครับ
มา เสก
หมดครับ
ปีศาจ
แต้มไป8-4แล้วครับหมดแล้วครับเสกสรรครับ
แพ้เจครับ 2-1 ข้ามหัวได้ไหมเอา
ดูครับ <laughs> ถึงกับขอนั่งพักเลยครับเสกสรรครับ <laughs> 5 คนเนาะไม่รู้จะลงตรงไหนเนาะ
แง่งยังไงครับไม่ใช่แง่ง เอาไม่อยู่แล้วครับ
<laughs>
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ต้องเปลี่ยนเกมครับ เกมครับเสกสรร
ดูประมาณครับ5 คนครับ ตอนแรกเหมือนกับคนนั้นบอดคนนี้เตะไม่เป็นคนนั้นเตะดีเอาไปเอามา เท่าๆกันเลยครับ5 คนครับ ไม่มีตัวบอดไม่เห็นเลยครับ
นะครับเราไปกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีพี่หลอบางแค
ครับเกมที่3ครับเกมตัดสินครับ
ขอ8 นาที
8-4ครับ
แอดเสิร์ฟคนเดียวต่อ2-1เลยโอ้ไม่ไหวครับ
เสิร์ฟมาแล้วครับ ชึก
เสมอป๋าเตี้ยไม่มา
ทัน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 
เด็กป๋าเตี้ย
เอา
ป๋าเตี้ย
ยังได้
ลมแดงบอกเสมอป๋าเตี้ยไม่มา เดี่ยวไหมลมแดงป๋าเตี้ยถาม
เรียกมาเร็วๆเลย
มาเร็วลมแดง อย่าน้ำลาย
มัดกันมาเลย
มัดรวมมาเลย
อะไรภูผาภูเผลอนั่นเรียกมา
มวย200ใช่ไหม เอาพม่าก่อน
ดูครับลูกนี้ครับ
แข่งมาครับเข้าเสกแพ้
พอดีครับ
2-1แล้วก็ดับครับได้ไหมครับหัวแต่ว่าดับครับสู้ได้มาเลย
เหนื่อยเลยครับ
เอาเอ็ม
เหนื่อยเลยครับ
บอลแล้วก็แตก2-1ครับหัวนะ
เหนื่อยป่ะ
ให้5,000 บาท
เสียสารเหนื่อยป่ะ
ลงก่อนครับ เสกสรรรับรองครับ ชาติ ทีมชาติและปัจจุบันนะครับ ไปแล้วก็ยัง ตัวเข้ามาเล่นได้ นี่คืออารมณ์บอลครับยอมรับจะ
โอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับ
มาแทง
โอ้ยมงไม่ออกไม่ออก เอาละเสียดายครับ
เลยครับเลย แทงครับเดินไปไหนครับ โมไปครับ โมแทงมาครับ จัดโต้ไป
เอาเว้ยครับลูกนี้ครับ
เตี้ยซีโร่ลมแดง
ออกครับ
กัญชาได้
จ้างครับ5 คนครับ
ข้ามหัวได้อยู่ ข้ามหัวได้ รับให้สวัสดีพี่หน่อยบุรีรัมย์ด้วยนะครับ พี่หน่อยวันเสาร์นี้ขึ้นมาพร้อมหนึ่ง บางชันไหม มาปีศาจรออยู่นะครับพี่หน่อยมาเสร็จหรือยังครับพี่หน่อยบุรีรัมย์
เอามีคนเอา <laughs> ไม่มีคนเอาครับเอาแล้วไม่มีคนเอาครับ โอ้ยมันหลอกกันครับเพราะข้ามหัวนิดเดียวไม่เอาครับ
เลยนะลมแดงแดงกัญชา แล้วก็ปาเตี้ยแอดมินเอก ปาเตี้ยลมแดงข้ามหัวกับผมได้ไหม
ผมแดงกับใครอ่ะ
แดงสองแดง
แดงกัญชาได้อยู่ถ้าแดงกัญชา
มาปาเตี้ยรับให้ มาเลยเย็นนี้ รีบๆหน่อยไอ้ แดงไอ้จู สวัสดีเจ้าหน่องด้วยนะครับ น้องเจียงศักดิ์ครับ หยอดครับ หยอด
โอ้ยได้แล้วครับเอาแล้ว5แล้วครับ
แต้มครับ หาแผลได้เลยวันเสาร์อ๋อพี่หน่อยจะขึ้นมาใช่ไหมโอเคครับผม ต้องบอกปีศาจกับพี่โยงไปรอนะครับพี่หน่อยเอาใครยกแต่เอาหนึ่งบางชันยกไม่เอานะครับ ถ้าเป็นหน่อยเบิร์ดรับให้อยู่ครับ แอดมินหาคู่2-2ข้ามหัวให้หน่อยครับ วันไหนครับวัน
ยอด
เสาร์หรือวันนี้ครับ
ออกเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตรวจครับ ไปตะกร้อให้ก่อน โทษ
หมดเลยไม่เอาครับถ้าไม่มียอมครับ มีที่จอดรถไหมแอดมินเอกโอ้มีเป็นร้อยไร่ครับ
ฝั่งโน้น5คนเลยครับ
นี่เคยตีด้วยนะครับ เอาต้ายก
เต็มสนามเลยครับฝั่งนู้น เอา <laughs> ญาติกันว่าครับ
ต้ายก
ทัน
รับยกให้
เอาไป โอ้เอาแล้วครับ7-8แล้วครับ เอาเสกสรรบอกว่ายังมีเซต4นะครับโอ้โหอะไรกำลังจะดีขนาดนั้นครับ
เรายาไม่กินนะครับ
ไป
ยอดเลยนะ
ออกอีกแล้วครับเอาละ8เท่ากันนะเอาประมาณอายีใส่แต้มอย่าไปพูด อย่า กรรมการอย่าลำเอียงกรรมการ ไม่ได้
มากนะครับ
กรรมการอย่าลำเอียงกรรมการไม่ได้
กรรมการ
<laughs> ใส่ตะกร้ออย่างเดียว
ห้ามโกงนะครับปาเตี้ยบอก
เอาครับไปไหน เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย9แล้วแซงแล้วเอาเฮ้ย <laughs> เอางาน
ต่อแปดครับ
กรรมการ
ไม่มีหัวคอ
เอาเพล
วันนี้เลิกงานแล้ว
เอา ท่านไม่ทันเลยครับลูกนี้ครับ โอ้ดีครับลูกนี้ครับ
เลิกงานนะครับ ส่งงานเสร็จบ่าย 3ก็เลยเข้า เช้าก็
พม่าขวัญกำลังเดาะ
กินเสร็จก็มาทำงานเอกสารเสร็จก็เข้าสนามนะครับ
คืนกันวันนี้ครับ
หลักๆของแอดมินก็จะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับ
หยอด
สวัสดีคุณจิตใจคำจันทร์ครับ ตัดแทงไปครับโอ้โหครับ มีเหลี่ยมหลอกลวงไหมครับโอ้
พม่ายีมันเต็มเส้นนะพม่ายีเมื่อกี้
ที่บางที ไม่มานะครับเหลี่ยมหลอกลวงที่บางที
8-9 ครับ
9-9ครับ ดีเหลือเกินครับเส้นนี้ เข้ามาแทงไปครับเสกสรรแทง
หลังไปก่อนครับขาแล้วครับ
เสกสรรยอดโอ้
หยอด โอ้ยไม่มีคนเอาเลยครับ
สวัสดีครับแอดโอ้ พ่อก็เดิน
9-9 ครับ
พม่าบอมครับ9-9ครับ เสิร์ฟไปครับพม่าโมแทงมาครับ พม่าแทงมาครับ
ขาครับ
พม่าแทงมาครับเสกสรรยอด
ได้ไหม
เจ้าไอแทงมา
หยอดอีกทีหนึ่ง
ยอดอีกแล้วครับ
ดีครับซ้ายไกลเอาไง
ทันไหมทัน ครับ มาครับ
ไม่หยอดไม่ข้ามเลยครับ
9-9 ครับ ฝั่งโน้นแอดมินรู้จักแต่พม่าโมกับพม่าไอนะครับ
โอ้ พม่าไม่หยอดครับแทงยาวมาครับเสกสรรครับหยอดครับ
เมื่อวานแรกกับบาง เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยแล้วครับเสกสรรครับ
เอา 50ยกได้ไหมแอดโอ้โห50ยก หน่อยเอาใครยกดีครับ50ครับ50ครับก็ปาร์ตี้ก็โยก ขาโยก หน่อยแจ้งมาเลยนะครับ ไป ในวันนี้บังไม่กล้าเข้าสาย3ครับ 9-9ครับสวัสดี พิกซิกแซก ไงด้วยนะครับ
9 เท่าครับ
9 เท่าครับ
ดูครับเสิร์ฟไปทางไหนครับ
มาไปไหนครับมาแทงมาครับ
ตัดขวา
เอาเลยครับโอ้โห
เว้ยครับ
ขึ้นนำอีกครั้งครับ
หลอกครับหลอกให้หลบขาซ้ายครับแต่เสิร์ฟมาทางขาขวาเสกสรรครับ
10-9 นะครับ 12ไม่มีดิวนะครับ
10-9 ครับ
10-12ไม่มีดิวนะครับครับแพ้นี้เสกสรรไม่ยอมครับ
มาขาซ้าย ตรงหัว วันนี้ใส่โต้เหนียวไว้ก่อนนะครับนี่ครับทันไหม
มาครับไป5คนนะครับ
หยอด
ถ้า3คน
ไอ
เอา5ไปเลยเอ้า
โอ้ยไม่ทันแล้วเสกสรรครับ 11แล้วลูกเดียวเกมแล้วเหนื่อยครับ
เรียบร้อย
หมดแล้วครับ
ดีเจ้าตีด้วย
มาถึงสนามเจอ3เกมนี้หมดเลยครับเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมป๊อกเดียวมาเร็วนะครับไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ
มาขึ้นนำนะครับ11-9ครับเป็นเดียวเกมครับ ปิดแมตช์ได้หรือไม่ครับ
เสิร์ฟดีมากเลยครับ
โอ้โห บอกเลยนะครับหาที่ลงยากมากครับ5 11-9ครับ เดียว
ครับ
มาเสิร์ฟมาครับ
หมดแล้วหมดแล้วเสกสรรนะครับโอ้โห ชนะครับชนะครับ ไปเลยเสกสรรโน่นไปโน่นแล้วครับ
เอา ไม่ยอมครับ
โอเคครับขออนุญาตตัดคลิปครับสรุปเสกสรรแพ้ไปนะครับ12-9 แต้มครับ แก้กันนะครับเสกสรรขึ้นนำไป5-0แล้วครับ นี่ครับดูครับ เสกสรรนะครับ ขึ้น นำไป5-0แล้วครับตอนนี้ครับเกมแก้นะครับ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหเหยียบเอาจริงนะเสกสรรคราวนี้โอ้6-0ครับ นี่บุกไปเรื่อยเลยนะครับนี่ครับ ถึงกับ 2,000 เลยนะครับ
จะได้เล่นนะคุณอนุสรณ์เดี๋ยวพี่โอน
โอ้ครับ
ไปแล้วนะแอดมิน
6-0ครับ หยอดครับ ยังไงหยอดอีกทีหนึ่ง
ใครกล้าเอา
ไม่ทันแล้วครับลูกนี้ครับ
ร้องแล้วก็ไม่มีใครเล่นหวานเจี๊ยบ
เปลี่ยนข้างครับ
คุณสุภาพบอกว่าแก้ไหมคุณสุภาพบอก
ได้
สุภาพบอกแก้ไหม
ได้
วันนี้นะ
วันนี้ก็ได้ครับ
เขาจะมาแล้วนะ
มาเลยครับ
เฮ้ยคุณสุภาพ กล้าหรือเปล่าหวานเจี๊ยบบอกมาเลย วันนี้เลย โอ้เปลี่ยนฝั่งครับ มา5 คน
0-6ครับ
ไม่ได้เล่นนะบอล
ดูครับเต็มสนามเลยครับพม่าครับ
แทงไหมครับ แทงมาไปโอเคครับคุณสุภาพรีบมาเลยครับ เด็กแทงมา เด็กแทงมา
โอ้โห1-6ครับ
คุณอนุสรณ์ไม่ได้เล่นนะครับ
ดูครับเซครับ ตีครับเอาแล้ว
ไปเรื่อยๆไปพี่ที่ลง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ฝั่งนี้5 คนนะครับ
แดดแดดแดดเฮ้ยแดดตกตาแดดแดด บอกกันแดดแดดเลย กรรมการเร็วเร็วบอกอย่าอู้มาเร็วมารับแสงมารับแสงเร็วอย่าอู้อย่าอู้
2-6ครับแต้มตอนนี้ครับมีเกม น่าจะเป็นเกมตัดสินแล้วครับ เสกสรรยังพักเหนื่อยอยู่นะครับ เสกสรรบอกว่าพักเหนื่อยก่อนนะครับ ฝั่งนี้5 คนนะพม่าครับ ผมรอถ่ายรูปอยู่นะครับ
5 คนทำไมมึงไม่มาข้างนี้วะ เอาเปรียบกูชิบหาย
เต็มสนามเลยนะครับ
2 ทุ่มก็น่าจะปิดสนามครับ2 ทุ่ม ลงมาดีกว่า มาตอนนี้เลย 9-9 6 โมงได้ไหมมา6 โมงได้ไหม
ฝั่งนู้นจะมองไม่เห็นนะเวเซีย เอาละครับเริ่มแล้ว พักเหนื่อยกันแล้วครับยกสองต่อไป โอ้โห ยอด จะลงทางไหนครับ เหลี่ยมกิน ยังไงเสกไหวไหม โยกซ้ายโยกขวาแล้วครับตอนนี้ครับ หยอดทันไหมออกโอ้ไม่ทันครับ
ทำไมมีแต่คนอยากเดี่ยวด้วยวะ แกเบียดไหนกันแน่วะ
ฝั่งนี้5 คนนะครับ ไป พอแล้วโอ้ เอา7-2ครับ 2-7ครับ โอ้ยไม่มีคนเอาครับ เอาครับ 6เลยคราวนี้ครับ6เลยครับ หยอด หยอด โอ้โหได้แต้มครับ8-2ครับ เสกสรรต้องเอานะครับเกมนี้ครับ โอ้5 คนเลยนะพม่าครับ หยอด หยอดอีกทีหนึ่งทันไหมไม่ทันครับ9ครับ ไป9แต้มแล้วครับเสกสรรครับ9-2ครับ หยอด หยอด หยอดอีกทีหนึ่ง หลังแล้วครับ เอา หยอดแล้ว อ๋อครับ <laughs> 10แล้วครับ เสกสรร10-2ครับโอ้ เอาแล้ว11ลูกเดียวเกมแล้วครับเป็นไปได้ครับเอาไปมา5 คนเหนื่อยกว่าคนเดียวครับ ไม่ข้ามครับเกมโอเคครับเสกสรรชนะไปครับ12-2ครับเสกสรรบอกว่าเอาอีกเซตที่5ไหมเอากำลังยังเหลือเฟือครับสำหรับเสกสรรครับ